せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
หนีตายตัวร้ายสวมรอย บทที่เจ็ดสิบเอ็ด ในตอนนั้นเอง เซี่ยโหวตั้นที่นอนอยู่ก็คล้ายจะรู้สึกตัว ขนตากระเพื่อมเล็กน้อย ท่ามกลางความเงียบงันอันตึงเครียด เซี่ยโหวตั้นค่อยๆลืมตาขึ้น สายตาที่ไร้แววของเขาเลื่อนมองไปยังข้างเตียงอย่างเหม่อลอย เป็นภาพฝันร้ายที่กลายเป็นจริง ฮ่องเต้ทรราชที่อยู่ในสภาพใกล้ตาย สบตากับคนร้ายที่เขารักใคร่มากที่สุดแต่ขณะเดียวกันก็ยังเหมือนภาพการพบกันครั้งแรกระหว่างพวกเขา เขานิ่วหน้า ทำท่าคล้ายใช้ความคิด หลังจากนั้นอีกครู่หนึ่งเขาก็ใช้น้ำเสียงที่แหบแห้งจนแทบจะฟังไม่ได้ศัพท์เอ่ยเรียกเธอ หวานอิน หรือ หวีหวานอินสะดุ้ง ทำให้ขวดกระเบื้องในมือเอียงจนผงยาร่วงลงบนบาดแผลของเขา เลือดสีแดงสดไหลออกมาไม่ขาดสาย ย้อมฟูกจนกลายเป็นสีแดงฉาน กล้ามเนื้อของเซี่ยโหวตั้นหดเกร็งขึ้นมาทันที แต่สีหน้าของเขายังคงไร้การเปลี่ยนแปลง ความเจ็บปวดเพียงเล็กน้อยนี้ เทียบไม่ได้กับความเจ็บปวดที่ทิ่มแทงอยู่ในหัวของเขามานานแรมปี เขาถามขึ้นอีกครั้ง คล้ายกำลังควานหาใครบางคน หวานอิน อีหวานอินยิ้มให้ How are you? เซียโหตั้นพยายามยกมุมปากขึ้นให้เป็นรอยยิ้ม I'm fine and you? คนที่อยู่ในห้องก้มหน้าหลุบตา ไม่มีใครกล้าแสดงความสงสัยออกมา หวีหวานอินโรยยาไปได้ครึ่งขวดก็หมดแรง ล้มตัวนอนอยู่ข้างๆเซียโหตั้นเซียวเทียนไฉมือไว รับขวดยาเอาไว้ได้ทันก่อนที่มันจะตกลงพื้น หวีหวานอินตั้งใจจะบอกให้เซียวเทียนไฉคอยสังเกตอาการของเซียโหตั้นก่อน แล้วค่อยเพิ่มปริมาณยา แต่เสียงที่เปล่งออกมากลับมีเพียงลมหายใจสั้นๆเท่านั้น เซียวเทียนไฉกล่าวทั้งน้ำตาว่า ฮองเฮาโปรดวางพระทัย หวีหวานอินพยักหน้า พยายามควานข้อมือเซียโหตั้น ตอนนี้เองที่องครักษ์วิ่งเข้ามารายงานด้วยความตื่นตระหนก ฮองเฮาหญิงใบ้กินยาพิษที่ซ่อนไว้ในปากฆ่าตัวตายไปแล้วพะยะค่ะ หวีหวานอินรับฟังด้วยสีหน้าเรียบนิ่งจากการสนทนากับหญิงใบ้ก่อนหน้านี้เธอพอจะเดาได้อยู่แล้วว่าบทสรุปย่อมหนีไม่พ้นการแลกเปลี่ยนชีวิตชีวิตหนึ่งแลกกับอีกชีวิตลูกธนูที่ยิงออกไปแล้วย่อมไม่อาจเก็บคืนช่วยได้สักคนก็นับว่าคุ้มค่าแล้วหญิงสาวไม่สนใจองครักษ์แต่หันมามองคนที่นอนอยู่ข้างๆอย่างตั้งใจคล้ายต้องการจดจำใบหน้าของเขาให้ได้มากที่สุดการมองเห็นของเซี่ยวโหตั้นยังพร่าเลือนความคิดของเขาก็ยังคงว่างเปล่าเขาไม่เข้าใจว่าหวีหว่านอินกำลังทำอะไรนึกว่าตัวเองคงรู้สึกตัวก่อนสิ้นใจจึงรีบใช้เวลานี้สั่งเสีย ใช้ชีวิตต่อไป หวีหว่านอินยิ้มรับอย่างอ่อนแรง อืม ฉันจูบเธอได้ไหม ได้สิความมืดมิดค่อยๆปกคลุมทุกสรรพสิ่งสายลมพัดโชยเข้ามาพร้อมกับกลิ่นอายแรกของรุ่งอรุณ คุกหลวงหนึ่งปีต่อมาภายในห้องขังที่อยู่ลึกที่สุดยังคงมีความอับชื้นแสงสลัวรางเพียงลำแสงเดียวส่องผ่านลูกกรงมายังร่างของคนที่นั่งอยู่ตรงมุมห้องตวนอ๋องนั่งหลับตานิ่งริมฝีปากที่แห้งผากจนเลือดซึมขยับแผ่วเบาราวกับกำลังท่องบางสิ่งอยู่ในลำคอหากมีใครชะโงกหน้าเข้าไปใกล้ก็จะได้ยินว่าเขากำลังนับเลขในห้วงเวลาที่ไร้วันคืนปราศจากสรรพเสียงทั้งปวงมีเพียงผู้คุมเงียบขรึมที่คอยส่งอาหารจืดชืดคล้ายน้ำเปล่ามาให้ประทังชีวิตตวนอ๋องทำได้เพียงนับเลขเพื่อประเมินวันเวลาที่เคลื่อนผ่านมิให้ตนเองตกอยู่ในวังวนแห่งกาลเวลาที่ไร้จุดสิ้นสุดจนสูญเสียความรู้สึกสุดท้ายไปแต่วันนี้เป็นวันพิเศษสำหรับเขามีเสียงคนเดินเข้ามาใกล้ห้องขังมีคนวางอาหารลงแต่ยังไม่จากไปในทันทีหลังจากผ่านไปไม่กี่อึดใจความเงียบสงัดที่ดำเนินมานานถึงหนึ่งปีก็ถูกทำลายลง ท่านอ๋อง ตวนอ๋องนิ่งงันไปก่อนเอียงหน้ามามองอย่างช้าๆผู้มาใหม่เรียกตวนอ๋องด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นอีกครั้งคราวนี้ตวนอ๋องจำเสียงของอีกฝ่ายได้คนผู้นี้เคยอยู่ใต้อานัตของเขาตวนอ๋องถาม เจ้าเข้ามาได้อย่างไร กระหม่อมไร้ความสามารถกระหม่อมสมควรตายบุรุษคนนั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงคุกเข่าโขกศีรษะลงพื้น ผู้คุมที่นี่เกลี้ยกล่อมยากมากกระหม่อมเฝ้ารอโอกาสอยู่หนึ่งปีเต็มจนกระทั่งภายนอกเกิดความวุ่นวายผู้คนระส่ำระสายจึงให้คนติดต่อจ่ายสินบนผู้คุมเพื่อขอเข้ามาพบท่านอ๋องแต่พวกเขายอมให้กระหม่อมคุยกับท่านอ๋องได้ไม่นานต้องรีบออกไปตวนอ๋องจับคำสำคัญได้ ข้างนอกวุ่นวายงั้นหรือ อีกฝ่ายรับคำ พะยะค่ะ ปีที่แล้วก่อนที่จะเกิดความวุ่นวายในเมือง ท่านอ๋องรับสั่งกับกระหม่อมคำหนึ่ง กระหม่อมจำได้ขึ้นใจ ต่อมากระหม่อมจึงหาโอกาสเข้าหารัชทายาท หลังจากเกลี้ยกล่อมให้รัชทายาทเป็นพวกได้สำเร็จ ก็วางแผนให้ฮองเฮาลอบปลงพระชนม์ฮ่องเต้ สำเร็จหรือไม่ ทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผนเสียทีเดียว แม้ฮ่องเต้จะสิ้นพระชนม์ แต่หวีฮองเฮาผู้น่ารังเกียจกลับรอดมาได้ ตอนนี้นางยังทำตัวราวกับบูเช็คเทียน กุมอำนาจบริหารแผ่นดิน ทว่าสวรรค์มีตา สตรีเช่นนางจะปกครองบ้านเมืองได้อย่างไร ปีที่แล้วเกิดภัยแล้งไปทั่วทุกหัวระแหง ความทุกข์ยากเกิดขึ้นทุกหัวเมือง ภัยแล้ง หนังตาของตวนอ๋องกระตุก เขาจำความฝันในอดีตได้ บุรุษผู้นั้นยังกล่าวต่อ เรือกสวนไร่นาทั่วทั้งแคว้นกลายเป็นพื้นที่ร้างไร้ผลผลิตให้เก็บเกี่ยว ผู้คนอดตายกันนับไม่ถ้วน ลือกันว่าเป็นเพราะฮองเฮาปีศาจกุมอำนาจ สวรรค์จึงลงทัณฑ์ ชาวบ้านพากันลุกฮือทั่วทั้งแผ่นดิน อีฮองเฮาคงเสวยสุขได้อีกไม่นานแล้ว บุรุษผู้นั้นเอ่ยพลางน้ำตาไหล กระหม่อมกำลังติดต่อกับคนเก่าๆของท่านอ๋อง พวกเราจะหาทางก่อความวุ่นวายให้หนักขึ้น เมื่อใดที่อีฮองเฮาถูกโค่นล้ม เราจะอาศัยช่วงชุลมุนเข้ามาช่วยท่านอ๋องออกไป มีเสียงคนเดินเข้ามาหลายคน ผู้คุมกะเช้ามาไล่แล้ว บุรุษผู้นั้นกดเสียงให้ต่ำที่สุด กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ ขอให้ท่านอ๋องรักษาพระวรกายให้แข็งแรง อดทนอีกสักปีสองปี พวกเราจะต้องมีโอกาสกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง บุรุษผู้นั้นจากไปแล้ว ภายในห้องขังกลับคืนสู่ความเงียบสงัด แม้แต่เสียงนับเลขที่แผ่วเบาก็ไม่ดังขึ้นอีก ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ จึงมีเสียงหัวเราะในลำคอดังขึ้น ไม่มีใครเข้ามาดุด่า ตวนอ๋องจึงหัวเราะไม่หยุด เสียงหัวเราะดังขึ้นเรื่อยๆ จนเป็นเหมือนเสียงของความบ้าคลั่ง จากตำแหน่งที่ตวนอ๋องมองไม่เห็น ผู้คุมยืนฟังการเคลื่อนไหวของเขาด้วยสีหน้าเรียบเฉย แต่แววตากลับมีแววเหยาะหยันเหมือนกันโดยมิได้นัดหมาย ชานเมืองหลวง ท้องฟ้าสดใส แสงแดดอบอุ่นกำลังดี เป็นช่วงเวลาที่ชีวิตใหม่เริ่มต้น พื้นที่กว้างแถบชานเมืองหลวงที่เงียบเหงาในยามปกติ วันนี้กลับมีรถม้าแล่นผ่านไปมา ผู้คนแต่งกายด้วยสีสันสดใส ย่ำเท้าอยู่ใต้แสงแดดที่อบอุ่น มีควันธูปและเทียนลอยอยู่กลางอากาศไม่ขาดสาย นี่เป็นช่วงเวลาของการเคารพสุสาน เป็นช่วงเทศกาลเชงเม้งพอดี มีคนมาทำความสะอาด จุดธูปเซ่นไหว้ผู้ล่วงลับอยู่หน้าหลุมศพ จากนั้นก็พากันนั่งดื่มสุรา กินของเซ่นไหว้ มีความสุขสำราญไปพร้อมกับผู้ล่วงลับ แผ่นดินที่วุ่นวายตกอยู่ในภัยแล้งตามที่ตวนอ๋องได้ยินนั้น กลับมีแต่ความสงบสุขและปลอดภัย สุสานที่เพิ่งสร้างขึ้นไม่นานบริเวณชานเมืองหลวงเงียบเหงา จนแทบไม่มีคนผ่านไปมา องครักษ์กลุ่มหนึ่งยืนขวางกั้น ไม่ให้ผู้ไม่เกี่ยวข้องเข้าใกล้ มีเพียงรถม้าที่แสนจะธรรมดาไม่กี่คันจอดอยู่แถวนั้น เออหลันทำความสะอาด จัดเครื่องเซ่นไหว้ให้เฉินจินเทียนแล้วจุดธูป เผากระดาษเงินกระดาษทอง คนที่อยู่ด้านหลังส่งดอกไม้ให้เออหลันช่อหนึ่ง อีหวานอินเอ่ยขึ้น วางรวมกับของเซ่นไหว้ เออหลันรับมาอย่างแปลกใจ ก่อนจะพบว่าในช่อดอกไม้มีรวงข้าวสีเขียวสดอยู่ด้วยกำหนึ่ง นางเห็นแล้วก็อดหัวเราะไม่ได้ ฮองเฮาทรงมีน้ำใจแล้ว เฉินจินเทียนมีชีวิตอยู่จนถึงฤดูสารทปีที่แล้ว ภัยแล้งมาเยือนดังที่คาดการเอาไว้ ทว่าแคว้นต้าเสียได้เตรียมการล่วงหน้า พื้นที่ต่างๆมีการปลูกข้าวฟ่างและพืชทนแล้งชนิดอื่น ตามวิธีการที่เฉินจินเทียนบันทึกไว้ ในยุ้งฉางของทางการยังมีเสบียง อาหารแห้งที่สะสมเอาไว้อย่างลับๆล่วงหน้าหนึ่งปี ต้าเสียจึงรอดพ้นจากหายนะครั้งนี้ได้ ไม่มีคนอดตายดังเช่นที่นิยายเขียนเอาไว้ เมื่อฤดูเก็บเกี่ยวมาถึง เฉินจินเทียนจึงหลับตาลงอย่างพึงพอใจ จากไปท่ามกลางมิตรสหายที่รักเขา เออหลันวางช่อดอกไม้ไว้ข้างเครื่องเซ่นไหว้ กล่าวด้วยสีหน้าสงบนิ่ง พี่เฉิน สงครามแคว้นเหยียนยุติ ถูเอ๋อขึ้นเป็นฮ่องเต้ เขายังส่งจดหมายที่แสดงความเป็นมิตรต่อกันมาอีกฉบับหนึ่ง ยุคสมัยแห่งความสงบสุขมาถึงแล้ว ท่านหลับอยู่ที่นี่จะได้เห็นพืชผลที่อุดมสมบูรณ์ในทุกๆปี ไม่ห่างจากจุดนี้นัก ป้ายหลุมศพของวังเจ้าได้จารึกชื่อแซ่ที่แท้จริงของเขาไว้แล้ว หลี่อินซีและหยางตั๋วเจียจุดธูปเซ่นไหว้เรียบร้อย ก่อนจะลากสหายร่วมงานหนุ่มๆหลายคน มานั่งดื่มสุราสนทนากันตรงหน้าหลุมศพของวังเจ้า เสียงหัวเราะพูดคุยทำให้ผู้คนพากันเข้าใจว่าพวกเขาสนิทสนมกับวังเจ้าอย่างยิ่ง ในเวลานี้พวกเขาทั้งสองกลายเป็นขุนนางใหญ่ในราชสำนัก คนหนึ่งทำงานในกรมคลัง ซึ่งในที่สุดก็ได้ใช้ทะเบียนที่ดินที่เขาจัดทำไว้ คืนที่ดินให้แก่ชาวบ้าน อีกคนดำรงตำแหน่งในกรมขุนนาง ดูแลเรื่องการสอบรับราชการ คัดเลือกผู้มีความสามารถ ขุนนางหนุ่มคนอื่นๆนั่งฟังพวกเขาเล่าประสบการณ์ต่างๆ ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเลื่อมใส ทุกคำพูดที่พวกเขากล่าว ทุกคำสอนที่เอ่ย ล้วนทำให้บรรดาขุนนางหนุ่มนับถือ จนเกือบจะหยิบกระดาษขึ้นมาจดบันทึกกันตรงนั้น สายลมวสันต์พัดพาหิมะและความหนาวเหน็บไปทุกปี มีหรือจะใส่ใจกับความรุ่งโรจน์หรือตกอับของมนุษย์เรา บัณฑิตหกคนที่พบเจอกันบนเรือ มีครึ่งหนึ่งที่หลับไหลอยู่ใต้พื้นดินไปตลอดกาล อีกครึ่งได้ใช้ชีวิตอยู่ในยุคสมัยที่สงบสุขอย่างที่วาดฝัน กลีบดอกไม้ถูกสายลมพัดพามาติดเส้นผมของเอ๋อหลัน หวีหวานอินช่วยหยิบออก กระซิบถามข้างหูเอ๋อหลันว่า วันนี้หลี่อินซีมองเจ้าอยู่หลายครั้ง สองวันก่อนเขายังมาถามเรื่องเจ้ากับข้า เอ๋อหลันหัวเราะเบาๆ ฮองเฮาคงมิได้มีพระประสงค์จะจับคู่ให้หม่อมฉันใช่ไหมเพคะ ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก หวีหวานอินดึงตัวอีกฝ่ายลุกขึ้น ชวนเดินเล่นเป็นเพื่อน ทั้งคู่เดินไปใต้เงาต้นไม้ใหญ่ เมื่อออกห่างจากสายตาคนรอบข้างแล้ว หวีหวานอินก็เอ่ยขึ้น เรื่องนี้ต้องสมัครใจด้วยกันทั้งสองฝ่าย ถ้าเจ้าไม่มีใจ ข้าจะช่วยกันเขาให้เอง สีหน้าของเอ๋อหลันเหม่อลอย เขาเคยคุยกับหม่อมฉันเป็นการส่วนตัว เขาบอกว่ารู้ตัวดีว่าสู้พี่เฉินไม่ได้ แต่ตอนนี้พี่เฉินก็จากไปแล้ว ในราชสำนักมีเพียงเขาที่รู้ความลับของหม่อมฉัน ถ้าหม่อมฉันจะถอนตัว การแต่งงานกับเขาก็อาจเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด เมื่อพวกเราสามารถรวมใจเป็นหนึ่ง จะได้ไม่ผิดต่ออุดมการณ์ที่มีอยู่ ในโลกนี้ไม่มีกำแพงใดที่สายลมไม่พัดผ่าน เมื่อทำงานกันนานเข้า เริ่มมีบางคนสังเกตเห็นความผิดปกติ บางคนเริ่มสงสัยในตัวตนที่แท้จริงของเอ๋อหลัน ข่าวลือเรื่องนี้แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว และยังมีคนถวายฎีกาต่อหวีหว่านอินด้วย คงเพราะหลี่อินซีได้ยินข่าวนี้ จึงไปหาเอ๋อหลันเพื่อหารือ สีหน้าของเขาขณะที่คุยเรื่องนี้แดงก่ำเหมือนกวนอู ไม่กล้าสบตากับเอ๋อหลันด้วยซ้ำ คนที่ยึดมั่นในความถูกต้องและขนบธรรมเนียมอย่างเขา สามารถทำถึงขั้นนี้ได้ ไม่รู้ว่าต้องรวบรวมความกล้ามากเพียงใด หวีหว่านอินถาม เจ้าปฏิเสธเขาไปหรือ เออหลันนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนถอนใจ ตอนนี้มีการสอบรับราชการขึ้นอีกครั้ง ในราชสำนักไม่ขาดแคลนคนมีความสามารถ การที่หม่อมฉันลาออกเวลานี้ก็เท่ากับจากไปทั้งที่มีผลงานอยู่ เพียงแต่ว่านางมองหวีหว่านอินก่อนจะเอ่ยอย่างเนิบช้า เพียงแต่หม่อมฉันเป็นห่วงฮองเฮา หวีหวานอินอบอุ่นหัวใจ เออหลันยกมือขึ้นช่วยจัดทรงผมให้หวีหวานอิน เพราะฝ่าบาทและฮองเฮาร่วมกันบริหารแผ่นดิน ย่อมมีคนวิจารณ์กันไปต่างๆนานายามนี้ฮองเฮามีชื่อเสียงเลื่องลือและอำนาจมากล้น ไม่มีใครกล้าทำตัวเป็นไข่ไปกระทบหิน แต่อนาคตย่อมไม่มีอะไรแน่นอน หากวันใดเกิดข้อผิดพลาด ผิดพลาดก็ไม่เป็นไร มีเสียงแทรกขึ้น เซียวเหาตั้นเดินมาหาทั้งคู่อย่างไม่รีบไม่ร้อน ทิ้งให้ผู้ติดตามรออยู่ห่างๆ ยามนี้เขาถอดพระมาลาที่หนักอึ้งออก รวบผมครึ่งศีรษะ เมื่อเดินอยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่ผ่อนคลาย จึงดูคล้ายคุณชายจากตระกูลใหญ่ที่ไร้พิษสงคนหนึ่ง ผลงานทั้งหลายยกให้เป็นของฮองเฮา แต่หากจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นบ้าง นั่นก็เป็นเพราะข้าไม่ดี ถ้ามีขุนนางซื่อสัตย์ถวายฎีกา ฮองเฮาย่อมจัดการได้อย่างเหมาะสม แต่ถ้าเป็นขุนนางกังฉิน คิดจะหาข้ออ้างมากล่าวโทษฮองเฮา อาการคลุ้มคลั่งของข้าก็อาจกำเริบขึ้นได้ทุกเมื่อ ไม่แน่ว่าตอนที่ไม่รู้ตัว อาจสังหารคนตายกลางท้องพระโรงก็ได้ เออหลันรีบค้อมตัวคำนับ หวีหวานอินมองตาม ไหว้นะเป่ยเสร็จแล้วหรือ อืม ข้ามารับเจ้ากลับไปพร้อมกัน เซียวเหาตั้นจับมือหวีหวานอิน ลูบฝ่ามือเล็กๆสองสามที แววตามีรอยยิ้มแฝงอยู่ เป็นแววตาที่ใช้มองคนรักอย่างเปิดเผย รอสักครู่ หม่อมฉันยังคุยไม่เสร็จ หวีหวานอินบีบมือเขาเบาๆเอ่ยเตือน กลับไปรอในรถมา หลบลมก่อนเถิดเพคะ เซียวเหาตั้นไม่ยอม ข้าจะอยู่ฟังด้วย อย่างงองแง รีบไปเลย เออหลันพยายามทำเป็นมองไม่เห็น หวีหวานอินไล่เซียวเหาตั้นไปได้ในที่สุด เธอหันมาคุยกับเออหลันต่อ กล่าวตามตรง ข้าไม่อยากให้เจ้าลาออก หลี่อินซีกับหยางตั๋วเจียกำลังก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เจ้าจะยอมแพ้พวกเขางั้นหรือ เออหลันเงยหน้ามองอย่างคาดไม่ถึง แต่ตอนนี้ใครๆก็รู้แล้วว่าหม่อมฉันเป็นสตรี ก็ดีเลย ข้าขาดคนที่จะช่วยจัดตั้งสำนักศึกษาสตรีตามหัวเมืองต่างๆอยู่พอดี อีหวานอินจับไหล่ของเออหลันไว้ กล่าวอย่างเป็นงานเป็นการว่า ที่หลี่อินซีพูดมาก็ไม่ถูกเสียทั้งหมด คนที่รู้ว่าเจ้าเป็นสตรีในโลกนี้ไม่ได้มีแค่เขาเสียหน่อย ในเมื่อเจ้ามีอุดมการณ์ต้องการจารึกชื่อไว้ในประวัติศาสตร์ แล้วยายต้องใช้ชื่อคนอื่นเล่า จากนั้นอีกครู่ใหญ่ เออหลันก็เดินกลับไปอย่างเหม่อลอย ขุนนางหนุ่มยังนั่งสนทนาและร่วมกินอาหารกันอยู่บนลานกว้าง เมื่อมองเห็นเออหลันกลับมาเพียงลำพังจึงถามอย่างแปลกใจ ฮองเฮาเล่า เมื่อหลี่อินซีเห็นเออหลัน สีหน้าก็พลันแปรเปลี่ยน เขาแอบมองนางแวบเดียวแล้วก้มหน้าดื่มสุราต่อ เออหลันตอบกลับ ฝ่าบาทมารับกลับแล้ว หยางตัวเจียรำพึงรำพันอย่างอดไม่ได้ แยกกันไม่ได้แม้แต่เค่อเดียว หลี่อินซีแหงนหน้าดื่มสุราจนหมดจอก ก่อนจะสะบัดเสียงแข็งตะโกนว่า ดื่ม ในรถม้า เซียวโหตั้นถาม นางตกลงแล้วหรือ บอกว่าจะกลับไปคิดดู ยังไงก็ต้องตกลงแน่ เซียวโหตั้นหัวเราะในลำคอ ก่อนจะไอเบาๆ ฮองเฮาปราดเปรื่องยิ่งนัก ตากลมนานไปสินะนายน่ะ เซียวโหตั้นชะงัก เปล่านะ หวีหว่านอินนิ่วหน้าอย่างไม่พอใจ รอยยิ้มของเซียวโหตั้นค่อยๆเลือนหาย เขาดึงมือของหวีหว่านอินมากุมไว้ ตอนเช้ารู้สึกหนาวนิดหน่อย กลับไปจะรีบดื่มน้ำขิง ฤดูวสันต์นั้นอบอุ่น แต่มือของเขายังเย็นเฉียบ หวีหว่านอินถอนใจยาว หันไปปัดผ้าม่านหน้าต่างขึ้น มองทิวทัศน์สวยงามที่อยู่ตามรายทาง ช่วงเวลาดีๆแบบนี้ ก็อย่านิ่วหน้าเลยนะ เซียวโหตั้นเอ่ยเบาๆ หนึ่งปีมานี้ อาการของฉันก็ดีขึ้นตั้งเยอะ เอาน่า ฉันยังอยู่กับเธอได้อีกหลายปีทีเดียว พอเห็นว่าเซียวโหตั้นเดาความคิดของเธอถูก หวีหว่านอินก็อดหัวเราะไม่ได้ หนึ่งปีก่อน หลังจากหวีหว่านอินรีบร้อนไปตำหนักเล็ก องครักษ์ก็ได้รับคำสั่งให้จับตัวหญิงใบ้เอาไว้ คิดไม่ถึงว่านางจะไม่มีท่าทีตกใจ ซ้ำยังนั่งรออยู่ที่เดิมอย่างสงบเสงี่ยม จากนั้นอีกครู่หนึ่งนางก็นั่งคอพับไปด้านข้าง มีเลือดไหลออกจากทวารทั้งเจ็ด องครักษ์ตะลึง ง้างปากหญิงใบ้ออก มียาเม็ดเคลือบด้วยขี้ผึ้งที่ถูกกัดแตกกลิ้งออกจากปากของนาง หญิงใบ้เหลือลมหายใจเฮือกสุดท้าย องครักษ์ซักถามถึงยาถอนพิษ แต่นางกลับหัวเราะและกล่าวเพียงว่า ไม่มียาถอน หลับสักตื่นก็ดีขึ้นเอง องครักษ์ยังไม่เข้าใจ แต่หญิงใบ้ขาดใจตายไปเสียก่อน หวีหว่านอินฟื้นขึ้นมาหลังจากนั้นอีกวันหนึ่ง ไม่เป็นอะไรจริงๆอย่างที่หญิงใบ้บอก ต่อมาเซียวเทียนไฉทดสอบยาพิษในขวดกระเบื้องเคลือบแล้ว พบว่ามียาหลายชนิดที่ได้จากดอกไม้ใบหญ้าในวัง และยังมีบางชนิดที่หาไม่ได้ จนกระทั่งพวกเขาค้นหาทั่วพระคลังส่วนตัว พบกล่องใส่ของกำนัลที่มีกลิ่นแปลกๆ กล่องไม้ใบนั้นประกอบขึ้นจากไม้ที่มีพิษสารพัดชนิด กล่องไม้ใบนี้รัชทายาทส่งมาเป็นของกำนัลให้หวีหว่านอิน เมื่อไล่ตามเบาะแสนี้ไป จึงจับรัชทายาทและผู้ที่คอยรับใช้ข้างกายมาไต่สวนทีละคน สุดท้ายก็ได้ความจริงออกมา รัชทายาทเห็นว่านอกจากไม่อาจรักษาตำแหน่งได้แล้ว แม้แต่ชีวิตก็อาจจะรักษาไม่ได้ด้วย เขาไม่อยากนั่งรอความตายเฉยๆ คิดว่าลงมือก่อนย่อมได้เปรียบ ระหว่างที่กำลังกลัดกลุ้มว่าจะไม่มีโอกาสลงมือ หญิงใบ้ที่แฝงตัวเข้ามาในวังหลวง ก็มาหาเขาและบอกว่าตัวเองใช้ยาพิษเป็น แต่ยังขาดตัวยาอีกหลายชนิด ต้องการความช่วยเหลือจากรัชทายาทให้เขาหาตัวยามาให้ ดังนั้นรัชทายาทจึงถือโอกาสเสาะหาของกำนัลที่จะมอบให้ในงานพระราชพิธีแต่งตั้งฮองเฮา จากนั้นก็รวบรวมตัวยาที่หญิงใบ้ต้องการ และยังช่วยวางแผนการที่สมบูรณ์แบบให้แก่หญิงใบ้ เขาไม่ให้นางวางยาพิษสังหารฮ่องเต้โดยตรง แต่ให้วางยาพิษฮองเฮา แล้วบีบบังคับให้ฮองเฮาเป็นคนลงมือสังหารฮ่องเต้ด้วยตัวเอง รัชทายาทไม่เพียงต้องการให้เซี่ยวโหตั้นตาย แต่คิดจะโยนความผิดฐานลอบปลงพระชนม์ฮ่องเต้ให้กับอีหว่านอินด้วย ถ้าเป็นไปตามแผนที่วางไว้ แม้เซี่ยโหตั้นจะรอดชีวิต อย่างน้อยเขาก็ยังสามารถกำจัดอีหว่านอิน ถ้าโชคดีอีกสักหน่อย เขาอาจกำจัดหนามยอกอกทั้งสองที่อยู่ในใจได้ในคราวเดียว
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ